วันนี้พี่แอนนี่จะมาแชร์ทักษะสุดปังในสายงานด้าน Marketing และวิธีในการนำเสนอในระหว่างการสัมภาษณ์งาน จะเป็นอะไรนั้นเดี๋ยวเราไปฟังกันเลยค่ะ ทักษะแรกค่ะ นั่นก็คือในเรื่องของทักษะการวิเคราะห์ข้อมูลหรือว่า Data Analysis นั่นเองค่ะ พี่แอนนี่จะบอกเลยนะ ถ้าพูดถึงเรื่องการวิเคราะห์ข้อมูลเนี่ยในยุคดิจิทัลแบบนี้นะคะ ข้อมูลคือทองคำที่สำคัญมากๆค่ะ คุณควรที่จะสามารถใช้พวกเครื่องมือพวก Google Analytics หรือว่า Excel ในเรื่องของการวิเคราะห์ข้อมูลลูกค้าแล้วก็วิเคราะห์แคมเปญต่างๆ ได้ค่ะ และทักษะถัดมาค่ะ นั่นก็คือในเรื่องของการสร้างเนื้อหา ไม่ว่าจะเป็นบทความคลิปวิดีโอ หรือว่าโพสต์ลงในสื่อโซเชียลมีเดียต่างๆ ก็ตามค่ะ เนื้อหาที่น่าสนใจแล้วก็มีคุณภาพเนี่ยจะเป็นตัวช่วยดึงดูด แล้วก็รักษาฐานลูกค้าได้เป็นอย่างดีค่ะ และทักษะที่ 3 ค่ะ นั่นก็คือการสื่อสารแล้วก็การทำงานเป็นทีมค่ะ เป็นทักษะที่สำคัญมากๆเลยนะคะ เวลาที่คุณไปทำงานเนี่ย คุณจะต้องสามารถทำงานร่วมกับทีมงานคนอื่นๆได้นะคะ แล้วก็สามารถสื่อสารไอเดียของคุณให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นด้วยเช่นกันค่ะ และสุดท้ายค่ะนั่นก็คือความคิดสร้างสรรค์นั่นเองค่ะ การตลาดนะคะก็คือความคิดสร้างสรรค์ไอเดียใหม่ๆ ที่จะสามารถดึงดูดใจลูกค้า คุณควรที่จะสามารถมีไอเดียใหม่ๆ ที่แปลกใหม่อยู่ตลอดนะคะแล้วก็น่าสนใจออกมาให้กับลูกค้านะคะเพื่อที่จะสามารถดึงดูดให้ลูกค้าเนี่ยเข้าหาคุณได้มากขึ้นค่ะ อย่าลืมนำ4ทักษะนี้ไปลองปรับใช้ในเรื่องของการสัมภาษณ์งานดูนะคะ พร้อมกับยกตัวอย่างเพื่อให้ผู้สัมภาษณ์เห็นภาพได้มากขึ้นค่ะ อย่างเช่น คุณอาจจะเอาเรื่องของการวิเคราะห์ข้อมูลจากแคมเปญต่างๆ ที่ประสบความสำเร็จแล้วนะคะ หรือว่าการสร้างเนื้อหาที่ได้รับผลตอบรับที่ดีค่ะ และถ้าวันนี้คุณต้องการ upskill ในเรื่องของการตอบคำถาม คุณสามารถทักแชทหาพี่แอนนี่รัวๆได้เลยค่ะ เพราะทีมงานพี่แอนนี่นะคะ จะช่วยไกด์คุณแล้วก็ฝึกคุณให้สามารถตอบคำถามได้อย่างมืออาชีพมากขึ้นค่ะ และถ้าคลิปในวันนี้เป็นประโยชน์กับคุณอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด save และกด follow page ให้พี่แอนนี่ด้วยนะคะ